ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงต้นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวไร่นะคะ ซึ่งข้าวไร่ที่ชาวบ้านโจคีพือตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีปลูกเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสายพันธุ์ตูดม่วงนะคะ ซึ่งสายพันธุ์นี้เขามีลักษณะพิเศษนั่นก็คือมีความนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะสำหรับการมาเก็บเกี่ยวข้าวไร่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการลงแขกเก็บเกี่ยวข้าวกันนะคะ ก็จะมีทั้งชาวบ้านแล้วก็มีเด็กผู้ใหญ่รวมถึงครูอาจารย์นะคะ ก็มาช่วยกันเก็บเกี่ยวด้วยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถช่วยลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีค่ะข้าวไร่ที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ สามารถเก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปีค่ะสำหรับพื้นที่การปลูกข้าวไร่บริเวณนี้นะคะ หลังจากที่เราเก็บไปแล้วเนี่ยปีนี้เขาก็จะหมุนเวียนกลับไปปลูกที่ที่เดิมของปีที่ผ่านมานะคะ
พอเราทำไปแล้วปีหนึ่งใช่ไหมคะ ปุ๋ยในดินอาจจะลดลงหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ในดินทำธรรมชาติอาจจะลดลงค่ะ เขาก็เลยพักพื้นป่าไว้ให้ประมาณ 4-5 ปีเพื่อให้อะไรคะป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนกันเป็นการหมุนเวียนปุ๋ยอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำใหม่ค่ะ
สำหรับพื้นที่บริเวณนี้เขาก็จะปลูกเป็นงาค่ะ แล้วก็จะเป็น ขมิ้นเพื่อที่จะเก็บไว้กินในครัวเรือนนั่นเองค่ะ